วันนี้นะครับพี่จะมาแนะนำไมค์ตัวแรกของพีนะครับกับเจ้า Maono DM30 ตัวนี้นะครับในงบพันเดียวนะครับทุกคนแต่การันตีด้วยรางวัล CES ครับสวัสดีครับก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ pview อีกครั้งนะครับแล้ววันนี้นะครับพี่ก็จะมาแนะนำเจ้าไมค์นะครับตัวนี้นะครับที่มีชื่อว่า Maono DM30 นะครับซึ่งมันก็เป็นไมค์ condenser เนาะทุกคนแต่ว่ามันเป็นไมค์ตัวแรกของพีเลยนะครับเพราะก่อนหน้านี้เนี่ยพีใช้เจ้า headphone เนาะแล้วก็ต้องบอกก่อนว่าไม่ได้เริ่มต้นแพงเลยทุกคนเจ้า Maono DM30 ตัวนี้นะครับราคารวมกับขาตัวนี้ด้วยนะเขาแถมตอนช่วง Payday นะครับอยู่ที่ 1,000 เท่านั้นนะครับค่าส่ง 21 บาทก็ต้องบอกว่าราคาเนี่ยค่อนข้างที่จะคุ้มค่ามากเลยนะครับแต่ว่าพี่ต้องเล่าให้ทุกคนฟังก่อนว่าเจ้าตัวนี้พี่ซื้อจาก LazMall นะครับของทาง Lazada เนาะแต่ว่าเขาจะไม่ได้เป็นตัวแทนจำหน่ายในไทยนะครับอันนี้ก็ลองพิจารณากันดูเนาะเพราะว่าเจ้าตัวนี้เนี่ยราคาในไทยเนี่ยจะอยู่ที่ 1,790 นะครับแต่ว่าก็จะได้ประกัน 1 ปีนะครับอันนี้อยู่ที่ว่าเรารับได้มากน้อยแค่ไหนนะทุกคนแต่ว่าอันนี้พี่ลองซื้อมาทดลองก่อนว่ามันดีไม่ดีนะครับก็เดี๋ยววันนี้จะมาลองใช้ให้ดูนะครับก็จะเห็นว่าส่งจากนอกเนี่ยสภาพกล่องน่าจะ เย็นๆนิดนึงทุกคนนะครับก็เดี๋ยวเรามาแกะกันดูนะครับก็เจ้าตัวนี้นะครับก็การันตีด้วยงาน CES Award นะครับงาน CES Award เนี่ยก็คือจะจัดที่อเมริกานะทุกๆเดือนมกราก็จะมาประกาศรางวัลว่าสินค้าตัวไหนได้รางวัล Innovation อะไรนะครับแล้วก็ถ้าพี่ดูไม่ผิดในเว็บเขาบอกว่าตัวนี้ได้ Red Dot ด้วยนะครับซึ่งเป็น Red Dot เนี่ยก็จะเป็นรางวัลทางด้านการดีไซน์เนาะว่าเขาดีไซน์แบบออกมาดีได้รับความนิยมหรืออะไรประมาณนี้นะคิดว่ากับราคาพันเดียวคุ้มมากครับสวยอยู่นะทุกคน นะครับแล้วก็จะมีในกล่องนะครับกล่อง Accessory เจ้าสายชาร์จตัวนี้นะทุกคนก็จะเป็น Type C นะครับเอาไว้ต่อด้านล่างเนาะมันจะเป็นแบบที่หันออกมาพอดีนะครับแต่ว่าอีกด้านหนึ่งนะครับเขามีให้นะทุกคนทั้ง Type C แล้วก็ Type A นะครับก็อยู่ที่ว่าเราใช้กับอะไรนะครับมีให้เลือกนะครับสำหรับตัวสายนะครับมาดูกันที่เจ้าตัวนี้กันบ้างนะครับเราจะเห็นว่าเขาเนี่ยมีให้เลือกทั้งหมด3สีทุกคนจะมีเป็นสีชมพูนะครับสีม่วงสีดำแล้วก็สีขาวเนาะแต่พี่เลือกสีดำมาเพราะว่าคิดว่าเข้าได้กับทุกๆสถานการณ์ทุกๆ desk setup แล้วกันครับแล้วก็จริงๆก็บอกก่อนว่าไม่จำเป็นต้องซื้อขาตั้งก็ได้นะทุกคนเพราะว่ามันมาเนี่ยผมว่าระวังอย่างเงี้ยก็สวยแล้วการใช้งานเนี่ยค่อนข้างที่จะง่ายนะครับทุกคนด้านล่างเนี่ยเขาจะมีรูมาให้นะครับเป็น USB C นะครับแล้วก็ที่ใส่ไมค์ด้วยคือใช้เป็น hub ได้ด้วยนะครับแล้วนอกจากใช้เป็น hub ได้แล้วนะทุกคนสามารถปรับ volume จากตรงนี้ได้เลยนะครับทุกคนก็คือมันจะมีไฟขึ้นเนาะถ้าเป็นไฟทางด้านไมค์เนี่ยเป็นการปรับ volume ไมค์ขึ้นลงนะครับแล้วก็ถ้าเป็นไฟด้าน headphone เนี่ยก็เป็นการปรับหูฟังขึ้นลงก็ต้องบอกว่าสะดวกมากเราสามารถกด mute ไมค์จากตรงนี้ได้เลยนะครับด้านล่างก็จะมีไฟ RGB ปรับได้9แบบนะครับทุกคนแต่ว่าถ้าเราไม่อยากปรับเป็นโหมดของเขานะครับเราก็สามารถที่จะไป custom ในโปรแกรมได้นะครับเขามีโปรแกรมชื่อว่า Maono Link นะก็ต้องบอกกันว่าไมค์ 1,000 บาทที่แบบว่าคุ้มอะคุ้มจริงๆนะทีนี้ตัวฐานของเขานะครับทุกคนเขาก็ออกแบบมาให้สามารถใช้ได้กับขาจับจอหลายๆแบรนด์นะครับซึ่งจริงๆเนี่ยเขาก็ออกมาเป็นมาตรฐานเดียวกันเนาะเขาเรียกว่า3:8นะครับหรือว่าเป็น5:8แต่ว่าต้องบอกก่อนมันไม่ใช่ไซส์เดียวกับกล้องนะทุกคนสำหรับใครที่มีตัวขาจับที่เป็นของกล้องอะไรแบบนี้ครับไม่สามารถใช้ด้วยกันได้เพราะอันนี้มันจะใหญ่กว่านะครับโอเคทีนี้เราลองกันเลยไหมเราไปลองใช้กับ iPhone ไหมทุกคนโอเคครับก่อนอื่นเลยนะพี่ว่าเราจะมาลอง test กันก่อนว่าสามารถใช้กับ iPhone หรือ iPad ได้ไหมนะครับก็เจ้าตัวนี้ตอนพี่ดูรีวิวอ่ะพี่เห็นเขาเอาไปใช้สอนนะครับก็คือใช้คู่กับ iPad ในการอัดเสียงเข้าไปใน ซูมหรืออะไรแบบนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะมาลองกันแบบ real ๆเลยว่าใช้งานเทียบกับใช้ของ iPhone เองเนี่ยมันเป็นยังไงกันบ้างนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Preview อีกครั้งนะครับ วันนี้พี่ก็จะมารีวิวเจ้า Mimo DM30 กันครับผม สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ Preview อีกครั้งนะครับ แล้ววันนี้นะครับพี่จะมารีวิวเจ้า Maono DM30 กันครับ สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ Preview อีกครั้งนะครับ และคลิปนี้พี่ก็มารีวิวเจ้า Maono DM30 กันครับ โอเคครับพี่ก็ลองเทียบทั้งหมด 3 แบบนะครับทุกคนก็คือตัวไมค์จาก iPhone เองเลยนะครับ แล้วก็เป็นเจ้า Maono DM30 นะครับ แล้วก็เป็นเจ้า AirPods Pro เนาะซึ่งเสียงที่ได้นะครับก็จะเป็นตามที่เราได้ยินไปนะครับ จากการที่พี่ฟังเองนะครับ ส่วนตัวนะก็จะชอบเจ้า Maono มากที่สุดนะครับ ก็ต้องบอกก่อนว่าอันนี้เป็นความรู้สึกเราไม่ได้อวยนะทุกคน แต่ว่าเสียง iPhone เองนะครับเราจะรู้สึกว่ามันก้องกว่าแต่ชัดเหมือนกัน คือถ้าความชัดเนี่ยพี่ว่าอัดจากตูด iPhone เลยกับอัดจากเจ้าไมค์เนี่ยมันเท่ากันนะครับ แต่ว่าความก้องเนี่ยของทางไมค์เนี่ยจะน้อยกว่า แล้วก็ดูเหมือนกับมีการปรับแต่งแล้วให้มันเหมาะสมแล้วก็ชัดเจนมากยิ่งขึ้นนะครับว่าถ้าเป็นจาก iPhone เนี่ยมันจะมีความก้องเนาะแต่ว่าจาก AirPods แน่นอนครับพอมันเป็นไร้สายทุกคนพี่ว่ามันจะมีความแตกนิดนึงเมื่อกี้พี่ลองฟังกันกับพี่บิ๊กนะครับก็รู้สึกว่ามันแตกกว่านะครับแต่ว่าถ้าถามว่าเอ้ยเราใช้คุยโทรศัพท์เนี่ยแน่นอน AirPods พี่การันตีว่าคิดว่าชัวร์ที่สุดแล้วล่ะแต่ว่าอันนี้เรามาลองใช้อัดเสียงเพื่อทำ voice over นะครับก็เหมาะสำหรับใครที่ทำ voice over เยอะนะครับหรือว่าสมัยนี้เนี่ยเราตัดกันผ่านโทรศัพท์เลยเนาะใช้ CapCut หรือว่าใช้อะไรเนี่ยก็อัดไมค์ตัวนี้เข้าโดยตรงได้ก็ต้องบอกว่าสะดวกสบายมากๆนะครับในราคาแค่1,000เดียวทุกคน ทีนี้ทุกคนอาจจะอยากรู้ว่าเฮ้ยแล้วถ้าไปกดเหมือนพี่พีเนี่ยได้เจ้าตัวนี้หน้าตาเป็นไงเดี๋ยวพี่มาแกะตัวนี้ให้ดู โอเคครับเราก็ประกอบเจ้าขาตัวนี้ให้แล้วนะทุกคนก็คุ้มอ่ะ1,000แถมขานะครับต้องบอกกันว่าเราอาจจะคาดหวังอะไรมันไม่ได้มากนะทุกคนแต่ว่าถามว่าความแข็งแรงอะไรเงี้ยดีนะใช้ได้เลยถ้าแบบเฮ้ยใช้งานนะครับซื้อมาใช้งานอย่างปกติอย่างเราๆอย่างพีหรืออะไรเงี้ยครับที่ซื้อมาแค่ใช้งานไม่ได้ต้องการความสวยงามหรืออะไรมากมายเนี่ยก็1,000อ่ะทุกคน อันนี้พี่ลองอัดเสียงทิ้งไว้ใน iPhone ด้วยนะครับ แล้วก็เดี๋ยวเรามาลองเทียบเสียงกันระหว่างไมค์ตัว Rode นะครับกับเจ้า DM30 นะครับ ก็พอเราแกะประกอบเสร็จนะครับ ในกล่องเขาจะมีตัวนี้ให้ด้วยนะครับเผื่อเราเอาไปประยุกต์ใช้กับไมค์อันอื่นเนาะก็จะได้ใส่ตัวนี้ได้เลยนะครับ แต่ว่าถ้าใช้กับเจ้า Maono เองเนี่ยก็คือสามารถประกอบได้เลยนะครับ ก็คือถอดฐานตัวนี้ออกมานะครับ แล้วก็เอาไปเสียบกับไมค์ตัวนี้ก็1,000เดียว happy สุดๆนะครับ ก็นอกจากนั้นนะครับ จากเสียงที่เราได้ยินตรงนี้เนี่ยเขาสามารถที่จะ custom ได้ด้วยนะทุกคน โดยที่เราจะเข้าโปรแกรมกันนะครับ ก็ใช้ได้ทั้ง Mac กับ Windows เลยนะทุกคน แต่ว่าในเรื่องของ default เนี่ยเราต้องมาสอนก่อนนะครับ ก็คือกดครั้งหนึ่งจะเป็น mute นะครับกดแล้วเราสามารถที่จะกดค้างได้นะครับ มันก็จะบอกไฟตรงนี้ว่าเราอยู่ในโหมดอะไรนะครับ เป็นไมค์หรือเป็น headphone นะครับ แล้วก็หมุนซ้ายขวาคือปรับ volume นะครับ ก็สามารถใช้ได้อย่างง่ายดายนะครับ แล้วใครที่จะปรับ RGB เนี่ยกดให้ดู มันก็มี default มาให้ 9 แบบแล้วนะ ถ้าเราไม่ได้ custom นะทุกคนก็ต้องบอกกันว่าสะดวกสบายแล้วก็ใช้ง่ายนะครับ เดี๋ยวเรามาทดลองโปรแกรมกันว่าโปรแกรมจะเป็นไงเนาะ แล้วก็ custom ได้มากน้อยแค่ไหนนะครับ ไปดูกันไป อันนี้เรามาใช้ไมค์เจ้า DM30 แล้วนะครับ อันนี้พี่อัดทั้ง 2 อย่างเลยเนาะทุกคนก็ทั้งเจ้าตัว Rode นะครับ แล้วก็เจ้าตัว DM30 เนาะ แล้วเดี๋ยวเราจะเอามาเทียบกันว่าเสียงเนี่ยเป็นยังไงนะครับ ก็เข้ามาหน้าตาแอปนะครับ ก็จะมีแบบ Standard กับแบบ Advanced ให้เลือกใช้นะครับทุกคน ก็อันแรกมาถึงก็จะเป็นตัว volume ของไมค์นะครับว่าเราพูดอยู่ตอนนี้เป็นยังไงนะครับ แล้วก็เป็นแกนปรับเสียงนะครับ ก็จะเห็นว่ามันจะมี headphone ให้เลือกด้วย ถ้าเราเสียบ headphone ไปเนี่ยก็จะปรับในโปรแกรมได้เหมือนกัน แต่ว่าคนส่วนใหญ่ก็ปรับด้านหน้าอยู่แล้วคงไม่ได้เข้ามา custom ในโปรแกรมบ่อยๆนะครับ ก็ในฝั่งของโทนเสียงนะทุกคนก็จะมี Deep นะครับก็คือโทนเสียงย่านต่ำนะครับทุกคน Natural ก็คือเสียงปกติเนาะลอง test ฮัลโหล สวัสดีครับ Natural สวัสดีครับ ฮัลโหล แล้วก็เป็นเสียง bright นะครับ ก็จะเป็นย่านสูงนิดนึงนะครับ ก็จะเป็นย่านที่คนปกติก็จะออกโซนนี้ไปมากกว่านะครับ แต่ว่าเราใช้ Deep ดีกว่า ได้เท่ๆทุกคนเท่ๆนะ โอเคนะครับ แล้วก็จะมีอีกโหมดหนึ่งชื่อว่า Legacy นะครับ อันนี้พี่ไม่ชัวร์ว่าข้อมูลมันคือยังไงเนาะ แต่ว่าเท่าที่พี่ดูรีวิวเพื่อนๆมานะครับ หรือว่าคนที่รีวิวตัวนี้ไปก็บอกว่าอันเนี้ยมันจะเก็บทั้งหมดเลยทุกคน อย่างคนอื่นๆทั้ง3คนแรกนะครับ อย่างที่พี่ทดลองกับ iPhone ไป เรารู้สึกว่ามันมีการปรับแต่งให้เล็กน้อยนะครับ ให้เสียงพูดเนี่ยมันชัดมากขึ้นเนาะ แต่ว่า Legacy ตัวเนี้ยจะใส่น้อยลงไปด้วย ก็คือเป็นเสียงจริงๆเลยอ่ะเราอยู่ในเสียงจริงอะไรมันก็จะมีเสียงตรงเนี้ยเข้าไปด้วยนะครับ แล้วก็ในส่วนสุดท้ายก็คือการปรับ RGB เนาะ แต่ว่าอย่างที่ทุกคนรู้ว่าพีเป็นสายไม่ใช่ custom นะ พีจะไม่ปรับอะไรจะใช้ default ของมันนะครับ ทีนี้ฝั่งของ Advanced เนาะ ก็จะมีเหมือนเดิมแหละ ข้างบนจะเป็น mute นะครับ เป็นปรับ gain เสียงนะครับ แล้วก็มันจะมีที่ EQ นะทุกคน ก็จะมีแบบ flat นะครับ ก็คือย่านเสียงกลางปกติเนาะ แล้วก็จะมีเป็นแบบ High Pass นะครับ ก็อันนี้คือเขาจะทำการ low cut ทุกคนก็คือลดเสียงต่ำลงนะครับ แล้วก็ไปเพิ่มให้เราเนี่ยเสียงสูงขึ้นนิดนึงนะครับ อันนี้พี่ไม่แน่ใจต้องบอกก่อนว่าพี่ไม่ใช่ specialist ด้านนี้เนาะ แล้วก็ถ้าพี่ใช้ก็คงใช้ standard แต่ว่าลองอ่านสเปคมาให้ทุกคนดูนะครับ แล้วก็จะเป็น Presence Boost นะครับ ก็คือจะดันย่านเสียงกลางเนาะทุกคนให้ย่านเสียงที่มันชัดเจนมากขึ้นหรือเปล่าไม่แน่ใจเนาะ แล้วก็อันสุดท้ายจะเป็นตัวผสมกันนะครับ ระหว่างเป็น low cut นะครับกับตัว Presence Boost เนาะ ก็จะเป็นการลดเสียงต่ำนะครับทุกคน แล้วก็ดันย่านเสียงกลางมากยิ่งขึ้นนะครับ แต่ว่าในเรื่องการใช้งานเนี่ยต้องบอกก่อนว่าพี่ไม่ทราบจริงๆนะครับ ก็ไม่อยากจะแนะนำสำหรับใครที่จะใช้จริงจังนะครับ ก็ลองศึกษาในเรื่องนี้ดูเนาะ เพราะเป็น พีก็จะใช้แค่ standard นะครับ แล้วก็อาจจะปรับเป็น Legacy หรือว่าเป็น Deep เอานะครับทุกคน แล้วก็ด้านล่างจะมี limit นะครับ เรื่องของเดซิเบลไม่ให้มันดังเกินเนาะสำหรับคนที่เอาไปอัดเสียงหรือว่าให้ผู้ชมอะไรแบบนี้นะครับ ก็สามารถที่จะปรับได้ แต่ว่าเรากลับมาที่ Standard แล้วก็กลับเป็น Deep ดีกว่าทุกคน โอเคครับ ก็ต้องบอกก่อนว่าจบการรีวิวกันไปแล้วนะครับ กับเจ้า Maono DM30 RGB ตัวนี้นะครับ ก็ต้องบอกก่อนว่าเป็นไมค์ 1,000 บาทที่คุ้มมากๆ ทุกคน 1,000 กับ 21 บาทนะ แต่พี่ก็ไม่ชัวร์ว่า 12 12 หรือว่า mid month เดือน 12 เนี่ยจะลดเยอะกว่านี้หรือเปล่านะครับ ซึ่งที่พี่ได้มาก็คือเป็นเจ้า Maono DM30 ตัวนี้นะครับ กับขาตั้งอันนี้ต้องบอกว่าคุ้มมากๆนะครับ แต่ว่าอยากให้ทุกคนพิจารณาก่อนเนาะ อย่างที่พี่บอกนะครับว่าพี่ซื้อจาก Official ที่มันเป็นส่งจากต่างประเทศนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยประกันเขาเคลมไว้ 6 เดือนเนาะ แต่พี่ก็มีการพูดคุยกับเขา เขาบอกว่าถ้ามันเสียแล้วตรวจสอบได้จริงๆเนี่ยเขาจะส่งตัวใหม่มาให้เนาะ พี่ก็ไม่แน่ใจนะครับ แต่สำหรับใครที่อยากให้ชัวร์นะครับ ก็อุดหนุนจากตัวแทนในประเทศไทยได้นะครับ ก็รับประกันอยู่ที่ 1 ปีเนาะ พี่เห็นในเมืองคิวล่าก็มีเหมือนกันนะครับ ทุกคนก็ลองตัดสินใจกันดู แต่สำหรับตัวพีนะครับ ก็แนะนำเจ้าตัวนี้ว่าคุ้มค่าจริงๆ 1,000 บาททำอะไรได้บ้างนะครับ ก็อย่างที่ทุกคนเห็นนะ ใช้กับโทรศัพท์ก็ได้นะครับ ใช้กับคอมก็ได้นะครับ ยิ่งเหมาะกับ creator สมัยนี้นะครับ ที่เอาไปอัดในแอป CapCut เนาะทุกคน ลงโทรศัพท์ตรงเนี่ยเขาบอกว่าเสียงมันค่อนข้างที่จะดีเนาะทุกคน ก็ตอนนี้พี่เองเนี่ยก็เปลี่ยนมาใช้เสียงจากเจ้า Maono แล้วนะครับ ก็ลองเปรียบเทียบกันดูว่าต้นคลิปกับปลายคลิปเนี่ยเสียงมันต่างกันมากน้อยแค่ไหนนะครับ แต่ว่าก็ต้องอธิบายทุกคนฟังก่อนว่าอย่างตัวรถเองก็เป็นไมค์สำหรับอัดโดยเฉพาะอาจจะมีเสียงที่ ดีเหมือนกันก็ได้ แต่ว่าถ้าเทียบกับ iPhone หรืออะไรแบบนี้ครับก็คิดว่าเจ้าไมค์ตัวนี้น่าจะตอบโจทย์ทุกคนเนาะสุดท้ายนี้นะครับสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกด subscribe ให้พีด้วยนะครับก็กดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับสำหรับคลิปหน้านะอยากให้พีมาแนะนำสินค้าอะไรคุ้มๆนะครับหรืออยากให้พีรีวิวอะไรเนี่ยก็บอกกันมาได้นะครับถ้ามันไม่เกินเอื้อมไปนะพีก็จะหามารีวิวให้นะครับแต่ว่าบางอย่างมันยากจริงๆทุกคนแล้วก็งบไม่ถึงด้วยนะครับก็ถ้าอยากให้รีวิวนะส่งมาได้นะครับช่องพีก็ยินดีที่จะรับนะครับก็มีอีเมลอยู่ด้านล่างเนาะทุกคนแล้วสำหรับใครที่สนใจเจ้า Maono DM30 ตัวนี้นะครับพี่ทิ้งลิงก์ไว้ให้ด้านล่างก็สามารถกดสั่งซื้อกันได้เลยครับสำหรับคลิปหน้านะครับพี่จะมารีวิวอะไรก็ฝากติดตามกันด้วยนะครับ